ก็ JUMBOH GUITAR FIRE โอ้โหนะสวัสดีกันด้วย นะครับนะสำหรับ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับอ่ะแล้วก็มารีวิวนะครับนะตัวนี้นะครับนี่เลยครับผมนะฮะเป็นก็เหมือนแบบ ถ้าพูดแบบตรงๆก็คือตัวเลียนแบบพวกเซอร์อะไรพวกนี้นะครับอ่าอันนี้น่าอาจจะอ่านว่าเชอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนะสีสันสวยสดใสเป็นสีเขาเรียกว่าขาวชมพูนะครับเป็นสีขาวชมพูนะฮะคือเอาไว้แบบ คือสะพายแล้วมันเท่มันหล่ออ่ะดูนะฮะนี่ดูแบบชัดๆเลยเห็นไหมครับ แล้วที่มันคือเราเปลี่ยนสายให้เรียบร้อยนี่ครับให้ดู เปลือกยังอยู่นี่เลยนะครับ อย่างที่บอกไปซื้อกับเรานะครับเราต้อง set up เปลี่ยนสายนะครับถ้าคุณซื้อจากที่อื่นผมเคยซื้อมาแล้ว สายเป็นสนิม touching ไม่ได้ตั้ง fret เฟิร์สกปรกเสียงดังก๊อกแก๊กนะครับคุณจะได้รับสิ่งเหล่านั้นแต่ถ้าซื้อกับเรา เห็นไหม ไม่มีเสียงใดๆทั้งสิ้นนะครับมีแต่เสียงกีตาร์ นะครับเท่านั้นเลยนะครับอ่ะนะครับก็รีวิวนะครับกับ เจ้าตัว POD XT LIVE นะครับตัวนี้เลยนะครับเป็นตัวในตำนานนะครับนะเรียกว่าสภาพดีมากๆพร้อมใช้งานเลยตั้งเสียง set up ให้เรียบร้อยเลยนะครับอ่ะอันนี้เราเพิ่งเปลี่ยนสายใหม่นะครับนี่ครับสายก็กำลังยืดตัวแล้วเราก็รีวิวเลยนะครับ นะครับเปลี่ยนสายให้ด้วยโอ้โหมีจะมีใครใจดีเปลี่ยนสายให้ปกติคุณซื้อกีตาร์กันนะ บางทีนะถ้าคุณซื้อมือสองนะนะฮะอันนี้ไม่ไม่ได้พูดถึงมือหนึ่งนะมือสองนะ คุณก็ได้สนงสนิมอะไรแถมเพียบแน่นอน เนี่ยเห็นไหมถ้าซื้ออย่างบุ๊กไฟเนี่ยคือคือแบบ เสียงใสๆ โอ้โห โอ้โห คือได้ทุกแนวจริงๆเลยเนี่ย โอ้โห นะ หวานหวานก็ได้ คือมันฟินนะครับ เวลาเราเล่นเนี่ยผมหลับตาเล่นหลับตานึกเลยว่าจะเล่นอะไรต่อไปเนี่ยมันฟินคือมันไม่ต้องมากังวลว่าสายจะเป็นสนิมหรือเปล่า จะขูดมือหรือเปล่า ทัชชิ่งจะตรงหรือเปล่า คือมันได้หมด เราตั้งให้หมด Innovation เนี่ยผมอยากจะขยี้เหลือเกินประโยคเนี่ยนะครับ ถ้าคุณซื้อกับผมเนี่ยนะครับ หรือซื้อแต่ที่อื่นมันแตกต่างกันนะครับนะ เรารีวิวให้เห็นชัดๆเลยความแตกต่างมันมีเลย วันนี้นะครับคุณจะซื้อของออนไลน์เนี่ยวันนี้นะคุณต้องดูเครดิตดูโปรไฟล์ดูนิสัยคนขายเลยเอาพูดตรงๆนะครับนะเป็นคนที่ชัดเจนหรือเปล่าเอาจริงๆครับเป็นคนที่หมกเม็ดหรือชัดเจนหรือเปล่าอันนี้ต้องดูเลยนะครับผมอยากจะขยี้ประโยคนี้เหลือเกินนะบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยนะครับชอบเอาราคาผมเนี่ยไปเปรียบกับร้านอย่างอื่น หรือคนขายอื่นเนี่ยนะครับเฮ้ยทำไมพี่จัมโบ้ขายราคานี้ทำไมคนที่ขายราคานี้อะไรเงี้ยนะครับ คือมันมีที่มาที่ไปนะครับเนี่ยอย่างเนี้ย เรา set up ให้เปลี่ยนสายให้แน่นอนก็ต้องมีต้นทุนถูกไหมแล้วเรารีวิวให้คุณแบบชัดๆแล้วของถ้ามีตำหนิเราต้องบอกตรงๆนี่นะนี่คือความเป็นมืออาชีพมันแตกต่างกัน นะเวลาคุณไปซื้อที่อื่นสายเป็นสนิม เป็นไงคุณก็ต้องเอาไปเปลี่ยนใหม่ไป set up ใหม่อยู่ดีถูกไหมคุณก็ต้องมีค่าต้นทุนของคุณนะครับแต่เราเนี่ยทำให้เลยรีวิวให้ดูชัดๆแบบนี้เลยเห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับคือมันเป็นมืออาชีพเนี่ยนะคุณกล้ามือถูหรือเปล่าเนี่ย คือสายมันเป็นสนิมนะแน่นอนนะมันติดเฟดมันโอ้โหนิ้วเนื้อคุณบาดแน่นอนแต่เนี่ยเราเปลี่ยนสายให้ใหม่นะครับอ่านี่ครับนี่คือความแตกต่างนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอเลย จะได้ตอบโจทย์แล้วก็หายข้องใจกันเลยว่าเอ๊ะทำไมพี่จัมโบ้ก็ขายในราคานี้แล้วเขาขายได้ด้วยนี่นะครับนี่คือเขาเรียกว่าการ set up แบบมืออาชีพ อ้าวนะครับคุยกันไปมากมายแล้ว ยังไม่ได้ฟังเสียงแตก ได้หมดนะครับจะแรงๆก็ โอ้ย โอ้โหคือมันได้หมดเลยอ่ะ โอ้โห เนี่ยเห็นไหมมันแตกต่างกันนะคุณนะครับแล้วผมไม่แน่ใจว่าถ้าคุณซื้อที่อื่นมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านี่นะครับนี่คือการรีวิวของ JUMBOH GUITAR FIRE คือต้องรีวิวให้ชัดเจนแล้วก็ต้องให้เห็นภาพเลยนะครับเวลาผู้ซื้อจะได้ตัดสินใจกันถูกเลยนะครับว่าจะซื้อกับใครที่ไหนยังไงนะครับนะแล้ววันนี้ทำไม JUMBOH GUITAR FIRE จึงเดินมาได้ถึงทุกวันนี้ได้เพราะว่าความชัดเจนและความจริงใจและที่สำคัญคือเรารักในเสียงกีตาร์แล้วเรารักในอุปกรณ์คืออุปกรณ์ทุกชิ้นเนี่ยสายเสริมในที่เราเปลี่ยนเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ คืออุปกรณ์ทุกชิ้นเราต้องเซ็ตเช็ดถูนะครับด้วยน้ำยงน้ำยาในอย่างดีไม่ต้องห่วงนะครับนะเราดูแลเราเป็นคนที่ ใช้ใจทำไม่ใช่ทำเพราะว่าอยากได้ได้เงินเพียงอย่างเดียวไม่ใช่นะครับนะใช้ใจทำใช้เขาเรียกว่าใจมันรักอะนะครับพอเรามันรักรักในสิ่งที่ทำแล้วมันจะออกมาดีที่สุดเชื่อผมนะครับนะวันนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับต้องดูถึงนิสัยคนขายเลยว่าโอ้ เป็นอย่างไรอะไรอย่างไงนะครับนี่แหละครับนี่คือสไตล์การรีวิวของ JUMBOH GUITAR FIRE คุยหน่อยแต่ผมบอกได้เลยโคตรอร่อยแน่นอนจัดไปครับ